เป็นเรื่องที่เหลือเชื่อมากที่
ทำนายนายกคนที่สามสิบเอ็ดล่วงหน้าไว้เกือบยี่สิบปี
ยี่สิบ ปีมาแล้ว
อืม
ทำนายไว้ ว่า
ลูกคนเล็ก
ลูกคนเล็กของคุณทักษิณ มีดวง จะได้เป็นนายกรัฐมนตรีอีกคนหนึ่ง
อืม
วันนั้นออกอากาศไปเมื่อ ยี่สิบสาม กรกฎาคม
ครับ
ก่อนหน้าที่จะรู้ว่าครม.แต่นายกเศรษฐาจะไปจะมาตั้งครม.ใหม่ก่อนจะรู้ว่านายกจริงๆแล้วในวันที่โหวตเวลาต่อมาคือนางสาวแพทองธารจริงๆด้วย
แล้ววันนั้นเนี่ยก็ชัดเจนว่า คุณแพทองธารยังไม่พร้อม
ครับ
น่าจะเป็นการเลือกตั้งสมัยหน้าถึงจะลงเข้าสนาม
ไม่น่าเชื่อ ไม่น่าเชื่อว่าคุณอา ก็คือท่านปรีดาพัฒนาถาบุตรคุณอาของเสแมวพลโทภราดรเนี่ยทำนายไว้เมื่อ ยี่สิบ ปีมาแล้วนะครับเดี๋ยวให้ย้อนท่านผู้ชมย้อนไปฟังเทปนี้อีกครั้งหนึ่งในรายการเรานี่แหละคลุกวงในถามตรงถามจริงซึ่งออกอากาศก่อนหน้านั้นตั้งนานแล้วเชิญรับชมเลยฮะ
ในอดีตเนี่ยนะครับพอดีท่านปรีดาพัฒนาถาบุตรที่เป็นอาของพี่นะอดีตรัฐมนตรี แล้วก็ที่พี่ทักษิณเนี่ยเป็นนายตำรวจติดตามท่านนะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยพอดีท่านเป็นนักโหราศาสตร์ด้วยเป็นอาจารย์วันชัย
อืม
อันเนี้ยท่านพูดกับพี่เมื่อยี่สิบปีที่แล้วนะ ท่านเป็นคนดูท่านเคยหม่อมคึกฤทธิ์เคยถามท่านปรีดาว่าเฮ้ยในนักการเมืองพวกเรานี่ใครมีโอกาสได้เป็นนายกรัฐมนตรีบ้าง ท่านปรีดาก็บอกว่าชวนหลีกภัย บรรหารศิลปอาชา และถูกทั้งคู่เลย
อืม
แล้วพอมาถึงน้องอิงเนี่ยท่านพูดกับพี่เนี่ยเฮ้ยแมว ทักษิณเนี่ยมีลูกสามคน เฮ้ยมันมีคนหนึ่งนะ ที่ดวงมันถึงเป็นเป็นนายกรัฐมนตรีได้
อ๋อ
เราก็เอ๊ะ แล้วมันใครฮะก็ลูกเราก็ต้องนึกถึงลูกชายสิลูกสาวอ่าใช่ไหม
อ่า
เฮ้ยไม่ใช่ ลูกสาว
ระบุด้วยว่าเป็น
อ่าลูกสาว
โอ้โห
โอ้โห
ไอ้คนเนี่ยสุดท้องเนี่ย
อ่า
ตามดวงเนี่ย มันถึงนายกนะ แต่ว่าเอาละก็เรื่องที่บริหารจัดการถ้าทักษิณบริหารจัดการเป็น ตามดวงชะตาเนี่ยมันมีโอกาสได้เป็น
อืม
อันนี้เรื่องจริงเลยพี่ฟังมายี่สิบกว่าปีแล้วนะ
ยี่สิบกว่าปีตอนนั้น
อ่า
คุณอุ้งยังเด็กเลยนะ
จ้า
เออเออเออ
อ่า
เออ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 
คิดดูอะแต่ว่าหมายก็ดูจากพื้นดวงที่ลูกอ่าที่ทักษิณมาให้ให้ดูดวงของลูกใช่ไหม
อ๋อครับ ก็ดูคุณชวนแม่นคุณบรรหารแม่นแล้ว
อ่า
อืม แล้วดูบอกสามคน
อ่า
อ่าแล้วบอกบอกระบุเป็นผู้หญิง
อ้าวแล้วก็แม้กระทั่งของ
ซึ่งตอนนั้นไม่ได้มีแนวโน้มอะไรเลย
แม้กระทั่งท่านทักษิณก็เป็นคนบอกว่าจะได้เป็นนายก
อืม
แต่มีเงื่อนไขว่าไปอ่านหนังสือสิบห้าเล่มหน่อยภาษาอังกฤษ
อืม
ปรากฏว่าท่านทักษิณอ่าน บอกว่า
เกิน
สิบห้าวันเองอะไม่คือสองอาทิตย์อะเฮ้ย มันอ่านสองอาทิตย์เองเว้ย
อืม
เออแล้วก็ได้เป็น
ครับ
แล้วทำไมต้องให้ไปอ่านตำราภาษาอังกฤษสิบห้าเล่ม
อ่าเพื่อบริหารจัดการว่าเฮ้ยการจะเป็นผู้นำในประเทศอะไรเป็นยังไงหนังสือเหล่านั้นเนี่ยคือเรื่องการภาวะผู้นำการบริหารจัดการเพื่อจะเป็น
อ๋ออันนี้วาง อ๋อ
ผู้นำ
อ่า
เหลือเชื่อฮะขออนุญาตใช้คำว่าเหลือเชื่อมาก
แต่ผมต้องถามต่อ
นั่นเป็นการออกอากาศเมื่อ ยี่สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมาซึ่งไม่มีวันตอนนั้นยังไม่มีแนวโน้มไม่มีวี่แววอะไรเลยว่าจะมีการเปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรี
ใช่ครับ
นะฮะ
ผมขอถามต่อคำเดียว
ได้ครับ
อยู่นานไหมครับ
ไอ้ตรงเนี้ยพอดีไม่ได้ถามต่อ <laughs> นะพอดีพอถามว่าท่านบอกว่าเฮ้ยได้เป็น
เออ
แม่เราก็ตอนนั้นมันไม่ได้ฉุกคิด เอ๊แล้วที่จะเป็นเนี่ย
ฮะ
มันได้เป็นนานไหมครับ
เออ
นะเพราะตอนอาจารย์คึกฤทธิ์ที่ท่านปรีดายังบอกผมนะ ว่าได้เป็นนะว่าอาจารย์คึกฤทธิ์เนี่ยก็จะได้เป็น
อ๋อ
อ่า บอกท่านครับเฮ้ยเราพรรคอันดับห้านะท่านเนี่ยจะได้เป็นนายกรัฐมนตรี
เออ ต่อมาได้เป็นนายกจริงๆด้วยสิบแปดเสียงได้เป็นนายก
อ่า ถูกต้องได้เป็นเลย
ไอ้ยา
แล้วคนนั้นแต่บอกว่าแต่ว่านานไหมวะ มันหมายมันมันล่อแหลมครับก็ปรากฏว่านั่นแหละ ไปต่อไม่ไหวก็สิบเอ็ดเดือนก็ให้ปรีดาไปดีกว่า
อ๋อ
อ่าแต่ถูกนะของหม่อมคึกฤทธิ์ก็ท่านปรีดาก็บอกล่วงหน้า
ครับ โอ้โห
อาจารย์คึกฤทธิ์ยังฮะ
อืม
เฮ้ยพรรคลำดับห้านะปรีดา
อ๋อ
อ่าไอ้ไอ้ตัวนั้นใช่ครับทางคณิตศาสตร์แต่ตามดวงดาวโหราศาสตร์เนี่ย ดวงท่านได้เป็นนายกรัฐมนตรี
อืม
อ่าแต่ของน้องอุ๊งอิ๊งเนี่ยก็แบบที่หมายว่าพี่ดันลืมถามต่อ
โอ้โห อืม อืม อืม
ว่าจะได้ ว่าระยะเวลาที่จะเป็นเนี่ยนานแค่ไหนไม่ได้ถามต่อ
อ่า
อ่า นี่เอาเอาสรุปอีกทีหนึ่งก็คือท่านปรีดาเนี่ยทายถึงห้าคนนะได้เป็นนายกรัฐมนตรีหมดเลยนะ
ครับ ครับ ครับ
อ้าว
นานไม่นานต้องถามอาจารย์แล้วล่ะ
อ่า
อ่า
อาจจะนะอ่า
<laughs> จะอยู่นานไหมอาจารย์
นาน จะอยู่นานไหมจะอยู่นาน
นานไหม
จะอยู่นานไหม
ไอ้ตรงนี้
ขึ้นอยู่กับคุณพ่อ
อ้าว
อ่า
ถ้าคุณพ่อยุ่งมากๆเนี่ยอยู่ได้ไม่นาน
อืม
เพราะว่า อาจจะมีเรื่องร้องเรียนเรื่องนู้นเรื่องนี้การครอบงำตลอดจน คุณพ่อเนี่ย เสแมวก็รู้
ครับ
คนชอบก็เยอะคนไม่ชอบก็เยอะ
ครับ
ขนาดแต่งชุดขาวไปงาน วันที่
รับโปรดเกล้า
ว่าโปรดเกล้า คนก็ยังเช็คบิลเลย
ครับ
แต่วันนั้นแต่งตัวผิด
ครับ
ผมรู้ว่าแต่งตัวผิดกันเพราะนนกเนี่ยเขาไม่ติดตรงอก
ครับ
ปกตินกเนี่ยเขาต้องติดตรงตรงคออีกข้างเป็นเป็นไอ้ของกระทรวงไหน
ใช่ครับ ครับ
เอานกมาติดตรงหน้าอกแล้วก็ตรงนี้เป็นกระทรวงกระทรวงอย่างนั้นติดติดผิดนะครับเพราะฉะนั้นมันก็ขึ้นอยู่ว่า คุณหนูอุ๊งอิ๊งเนี่ย ผมเรียกคุณหนูไม่ได้สิ
นาย
ท่านนายก
ท่านนายกอุ๊งอิ๊งเนี่ย
ท่านนายก ท่านนายกครับ
นายกอุ๊งอิ๊งเนี่ย จะอยู่นานแล้วอยู่ไม่นานเนี่ยขึ้นอยู่กับคุณพ่อ
ครับ
มาวุ่นวายชีวิต ท่านนายกไหม
ครับ
อืม
ตรงนี้ผมว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่สุด
ครับ
อืม
เพราะว่าตัวคุณอุ๊งอิ๊งเองเนี่ย หลักๆเนี่ย ก็รับน้องกันเพียบแล้วตอนนี้เอาคุณพ่อมาแจมอีก
ครับ
หนักขึ้นเป็นสองเท่า
อืมรับน้องตรงไหนฮะอาจารย์ที่เห็นเท่าที่เห็น
อ้าว ก็อะไรสนามกอล์ฟใช่ไหม
ครับอัมพาย
อันนั้นเตรียมแล้วเตรียมเตรียมอืม
อันนี้ก็น่าโดนนะสนามกอล์ฟเนี่ยถือ
ครับ
รับน้องหนึ่งแล้วอ่ะ
พูดไว้
อืม
ต่อไปครับ
กรณีสอง สอง
เอ็นทรานซ์เข้ามหาวิทยาลัยครับ
อ่าเอ็นทรานซ์ แล้วก็อันที่สาม ถือหุ้นในบริษัทต่างๆ
ครับ
อืม
อ่า
อืมครับ
เด็กเรื่องไกลเก่งเดี๋ยวไปหาเจอเอง
อืมเอาให้ประเมินเบื้องต้นเอาเสแมวก่อนนะฮะว่านานไหมจะอยู่นานไหม
ครับ ครับครับ
อ่า
มีหลายคนบอกว่าไม่นานแต่ว่าอาจารย์พรชัยนี่ยังถือว่าไว้ตัวนะเนื่องจากอาจารย์พรชัยอยู่ที่พ่อ
ไอ้เรื่องนาน ครับ ครับไอ้เรื่องนานเนี่ยพี่ยืนยันว่าไม่นาน
อืม
เพราะปัจจัยของความสำเร็จที่จะอยู่นานเนี่ย ก็คือว่ามันได้หายไปแล้วปัจจัยตัวนั้น นั่นก็คือการปฏิบัติตามสัญญาประชาคมกับพี่น้องประชาชน ปัจจัยตัวนั้นล่ะ เป็นเงื่อนไขสำคัญเลย เรื่องเสียสัตว์เนี่ยทำให้ปัจจัยนั้นมันหายไปแล้ว
นั่นคือการเปลี่ยนขั้วและตั้งรัฐบาล
อ่านั่นแหละครับซึ่งตัวนี้เป็นปัจจัยความสำเร็จที่รัฐบาลจะสามารถอยู่ได้ยืนยงเพราะว่าประชาชนต้องการเปลี่ยนแปลง แล้วตัวเองก็ทำตามเจตนารมณ์ที่สัญญาประชาชนเมื่อปัจจัยนี้หายเรื่องอยู่นานจบ แต่ถามว่าแล้วมันอยู่ไม่นานสั้นยาวแค่ไหนมันก็จะกลับมาตรงองค์ประกอบที่อาจารย์ว่า เพราะของน้องอิงเนี่ยกลายเป็นว่าศัตรูเนี่ยมันไม่ได้มีเฉพาะของตัวเอง
อือฮึ
มันกลายเป็นว่าศัตรูของคุณพ่อด้วยแล้วถ้าคุณพ่อมีข้อจำกัดอันเป็นไป โอ้พลังมันก็หายไปเองเพราะพลังที่ยืนอยู่เนี่ยมันพลังจากคุณพ่อ แถมตัวเองก็ยังมีคู่ปรปักษ์อีกเห็นไหมทั้งคุณพ่อทั้งตัวเองและตอนนี้กลายเป็นพรรคร่วมรัฐบาลก็ทะเลาะอีลุงตุงนางและเรื่องกำลังจะแต่งตั้งรัฐมนตรีนี่แหละยังไม่ทันจะเริ่มต้นเลยมันก็เห็นเข้าลางแล้วของความที่ไม่ราบรื่นแล้วความไม่ราบรื่นตรงนี้ไอ้ปัจจัยของเรื่องการตั้งรัฐมนตรีเนี่ยมันล่อแหลมนะ เพราะบุคคลที่มีชื่อจะมาเนี่ยพูดง่ายๆจะเป็นชื่อบุคคลซ้ำในรัฐบาลที่ผ่านมาเนี่ยโอกาสที่จะเกิดไม่ได้บริหารเลยเนี่ยเกิดขึ้นเลยนะ
อืม
เพราะว่าพอแต่งตั้งเสร็จปั๊บ แถลงนโยบายจบปั๊บมีคนยื่น
อืม
ทันที ดีไม่ดีถ้าศาลรัฐธรรมนูญรับเอารับเสร็จแถมบอกให้หยุดปฏิบัติหน้าที่เลยไม่ได้ทำงานกันเลย ก็เป็นได้นั่นคือเร็วที่สุดที่เกิดอุบัติเหตุ
อืม อืม
แต่ถ้าเกิดอะลากไปมีประเด็นอื่นเนี่ยอันนี้ก็ชัดเจนว่าถ้าถามว่าเรื่องอยู่นานไหมยืนยันว่าปัจจัยของความสำเร็จที่อยู่นานมันหายไปละ
อืม
มันเหลือแต่ปัจจัยที่สั้นสั้นยาวแค่ไหนอันนี้ล่ะมันต้องอยู่ที่ภาวะผู้นำแล้วก็การบริหารจัดการของ น้องอิงเนี่ยครับที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีใช่ครับ
คือคืออย่างนี้คุณพัชระ ก่อนที่จะตรวจคุณสมบัติของคนอื่นเนี่ยต้องตรวจคุณสมบัติตัวเองก่อน ตรวจหรือยัง บางทีคอรมอเนี่ย
อืม
เคลียร์หมด
ครับ
สุจริตหมด มีมาตรฐานทางจริยธรรมเชิงประจักษ์
ครับ
แต่ของตัวเองล่ะตรวจตัวหรือยัง
อืม
ไอ้ตรงนี้สำคัญ
อืม อาจารย์คิดว่า ประเด็นเรื่องไหนที่ล่อแหลม
เพราะว่าเพราะว่าเอาภัยนะเพราะมีคนติดคุกอ่ะ
ที่สุด
อืม
อืม
แล้วก็ มันชัดเจนตรงที่คุณวันเนี่ยฝันที่จะเนือม
อืม
ความฝันนี่เป็นประเด็นแล้วนะฮะ
ความฝันที่เป็นประเด็นดิเพราะคุณเฉลิมเป็นคนอภิปราย
คุณเฉลิมกับคุณชวนหลีกภัย
ใช่
อ่า
เป็นผู้อภิปราย
ปรมาจารย์
แล้ว
เรื่องสนาม
ทั้งคู่
ไปเลย
กอล์ฟอัลไพน์ว่าเป็นที่ธรณีสงฆ์
ครับ
อ่าแล้วศาลฎีกาก็ตัดสินมีคนติดคุกแล้ว
ครับ
ใช่ แล้วใครถือหุ้นล่ะถ้าเทียบเคียงก็คล้ายๆกับว่า คุณเอาที่สปกมาแล้วคุณเป็นคนเจ้าของเป็นอะไรเนี่ยมันมันก็สามารถที่จะเทียบเคียงได้
อืม
แต่ ถึงจะยังไงก็ตามมันมีคนยื่นอยู่แล้วเรื่องนี้
อืมครับฮะ
ครับ
เสแมวคิดว่า
ครับ
เรื่องสนามกอล์ฟอัลไพน์เนี่ยคือเป็นอาวุธชิ้นสำคัญของคนที่จะโค่นคุณอุ๊งอิ๊งได้ไหม
ใช่ครับเพราะตรงนี้จุดเป็นเห็นชัดไงมันมีคนติดคุกจริงไปแล้ว แล้วคำพิพากษาเนี่ยศาลฎีกานะมันชัดเจนว่าเป็นที่ธรณีสงฆ์ ฉะนั้นเมื่อเป็นที่ธรณีสงฆ์เนี่ยมันต้องกลับคืนไปวัด
อืม
ใช่ไหมครับแต่ถ้าจะเปลี่ยนมือก็ต้องเป็นกฎหมายเป็นพระราชบัญญัติ ซึ่งณตรงนี้มันยังเขาเรียกว่าคาราคาซังกันอยู่ไง แล้วสิ่งที่สำคัญแบบที่อาจารย์บอกอะพอลึกในบริษัทที่ไปถือหุ้นสนามกอล์ฟอันพายอะโอ้ คุณอิงก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
พี่ชายก็สามสิบพี่สาวก็สามสิบคุณแม่ก็
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
และตอนนี้เท่าที่ฟังกระแสข่าวมาก็มีคนที่จะยื่นเนี่ยละไปตรวจสอบข้อเท็จจริงความแม่นยำถูกต้องแล้วคนที่จะลงชื่อร้องก็ครบตามกติกาหมดแล้ว แล้วก็เป็นนกลไกที่สามารถยื่นได้ด้วยโดยตรง ตรงนี้ฉะนั้นพอจากข่าวสารที่สำคัญที่สุดก็ต้องแจ้งไปทางพรรคเพื่อไทยอ่ะต้องใช้หน่วยข่าวกรองตัวเองให้ดีหน่อยเพราะว่ามันก็ไม่ใช่ประเด็นเดียวอีกอ่ะ ไปประเด็นเรื่องเอ็นทรานใช่ไหมครับไปประเด็นเรื่องหมู่บ้านที่เอ๊ะเกี่ยวข้องกับขายจีนอะไรเนี่ยมันแค่ของตัวเองแบบที่อาจารย์พูดอ่ะยังไม่ต้องไปดูของ
อืม
ของรัฐมนตรีนะดูของตัวเองเนี่ยและตรงนี้ก็เชื่อมั่นว่าความล่อแหลมเนี่ยมันสูง
อืม
อืม
แล้วก็ขณะเดียวกันความเสี่ยงเนี่ยยังยืนยันว่ายังไงเนี่ยคุณแม่ก็จะไม่ยินยอมอ่ะให้ลูกต้องประสบอุบัติภัยแบบคุณพ่อและคุณอาผู้หญิง
อืม
ฉะนั้นตรงนี้ต้องติดตามใกล้ชิดใช่ครับ
อย่างนี้จะปลอดภัยกว่าไหมฮะก็คือว่าถ้าไปซะตั้งแต่ตอนยังไม่ทันได้เริ่ม
ครับ ครับ ครับ
เปลี่ยนวิ่งเลยเหรอ
ก็ฟังอาจารย์กับเสแมวเนี่ยจะรอดเหรอเนี่ยเพราะในปัจจุบันนี้ก็ยังถือครองอยู่
ครับ
ศาลให้ ศาลตัดสินแล้วนะว่าให้คืนนะแต่เอาพายก็ยังถือครองอยู่
ใช่ครับ ครับใช่
ให้ตกเป็นของแผ่นดิน
ในปัจจุบันนี้
ใช่ตกเป็นของแผ่นดิน
เออ ดังนั้นเนี่ยโอ้โหนี่เล่นกันอย่างนี้เลยเหรอ
อืม
คือสู้ไปตั้งแต่ตอนนี้เนี่ยยังจะปลอดภัยกว่าที่จะไปโดนอย่างอื่นไหมฮะอาจารย์
คือมาถึงตอนนี้นะ เป็นไงเป็นกัน
อืม
ต้องไปแล้ว ไม่ให้ไม่ออกนะ
เดินต่อเดินต่อ
ต้องเดินต่อแล้วอ่าต้องเดินต่ออย่างเดียวเลย
ต้องเดินต่อ ครับ
แล้วไปวัดดวงกันอีกทีหนึ่ง
อืม
ตรงนี้คุณพ่อบอก
อืมฮึ
คุณพ่อสั่งบอกว่า
เดินหน้า
เดินหน้าแต่การเดินหน้าเนี่ย มันจะเหมือนกับ อะไร ม้าสามขาไม่ได้สี่ขา มันมีความรู้สึกว่ามันมีอะไรติดตัวอยู่
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นบริหารราชการแผ่นดินเนี่ยมันมีเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องคดีอยู่เนี่ยไม่เป็นสุข
ครับ
เหมือนท่านเศรษฐาเนี่ย ไม่เป็นสุขนะ
ครับ
ในช่วงที่โดน ยื่นเรื่องมาตรฐานจริยธรรม
ศาลรับคำร้อง
เพราะฉะนั้น ผมว่า จะคิดราชการแผ่นดินจะทำโน่นทำนี่มันก็คิดเรื่องว่าเราจะถูกออกไหมถูกตัดสินให้ออกไหม
ครับ
อืมคนนี้เนี่ยจะเป็นคอรมอต้องห้ามสักแค่ไหนครับอาจารย์ครับเพราะว่า ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคอรมอที่อยู่ในรัฐบาลของท่านนายกเศรษฐา ดูถ้าพรรคร่วมเนี่ยคงจะส่งชื่อเดิมๆมาหรือเปล่านะฮะ จะพ้นจริยธรรมซื่อสัตย์สุจริตไปเยอะไหมฮะอาจารย์คิดว่า
คือฟังท่านอาจารย์จรัญพูดเนี่ย มาตรฐานทางจริยธรรมเนี่ย
อืม
เชิงประจักษ์เนี่ยสูงมาก
ครับ
ครับ
และที่สำคัญมากกว่าความสูงเนี่ยคืออะไรมาไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน
อืม
คือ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 หา
อ๋อ
ไม่รู้สูงอยู่ตรงไหน
คำจัดความไม่อ่าไม่รู้สูงยังไงคำจัดความไม่ได้ ถ้าคุณโดนคดีอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วคุณ ชนะคดี
อ่าฮะ
โดนไหม
อ่าชนะ
อ่าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมันไม่ใช่กฎหมาย
มีคดีในศาลแล้วศาลชี้ว่าไม่ผิด
อ่า อ่า
อ่าแต่ไม่ได้เป็นหลักประกันนะ ไอ้เรื่องทางทางกฎหมายอ่ะ
อย่างอย่างกรณีเอกนัฏ
กับในแง่จริยธรรม
อ่าอย่างกรณีเอกนัฏ
อ่า
ใช่ครับ
เพราะว่า คำวินิจฉัยบอกว่า
อืม
ศรัทธาเชื่อถือได้ซึ่งต้องเป็นการกระทำให้วินยูชนทั่วไปทราบและยอมรับวินยูชนคืออะไรครับอาจารย์ครับ อาจารย์ครับ
คือวิญญูชนนี่ก็คนทั่วไปมั้ง นะ
ชาวบ้านเลยไหมฮะ
ชาวบ้านได้ใครยอมรับ นะครับแต่ หลายๆคนเนี่ยนะครับ ผมว่าคงคงขัดใจอ่ะ
ครับ
ขัดใจเรื่องนี้เพราะว่าอะไรสิ่งที่มันจับต้องไม่ได้เนี่ยแล้วเอามาลงโทษคนเนี่ย
ครับ
นั่นแหละ
มันค่อนข้างที่จะเป็น อะไร เป็นบาปอะเป็นบาปของการกระทำ
ใช่ครับ อืมเหมือนเรื่องถุงขนมอ่ะอัยการสั่งไม่ฟ้องนะ
อ่า อ่า
ครับ
ยังไม่ไปถึงศาลด้วยท่านอัยการก็สั่งไม่ฟ้องนะ
อืม
แต่ปรากฏว่า นี่ไงที่อาจารย์ว่ามันสูงเหลือเกิน
ฮะ
จริยธรรมอืม
สูงไม่ว่าอยู่ตรงไหนไม่รู้นี่สิ
อืม นี่แหละสุดขอบฟ้า
ฮะอาจารย์มันจะอยู่ตรงไหนฮะ
อืม
โอ้โห คือคือคือมันอยู่ตรงไหนเนี่ยมันขึ้นอยู่กับอัตวิสัยของผู้พิจารณาผู้วินิจฉัย
นั่นล่ะใช่ครับ
อารมณ์ดี อาจจะผ่าน
ครับ
อารมณ์ไม่ดี ก็อาจจะ มีนู่นมีนี่อ่ะเพราะมันเป็นเรื่องอะไรอัตวิสัยก็คือเป็นเรื่องของความเห็นส่วนตัว
ครับ
ที่จะเอานำมาตัดสินเพราะไม่มีเกณฑ์ ไม่มีมาตรานู้นมาตรานี้ คุณพัชรานึกออกใช่ไหม
ครับ
แต่ถ้าสมมติผิดกฎหมายเราจะได้ผิดมาตราประมาณนี้แต่นี่มันก็แล้วแต่ อาถ้าเสมาเป็น
ครับ
ตุลาการเนี่ยอาจจะบอกไม่ผิดก็ได้
ครับ ใช่ เครื่องมือวัดมันไม่มี
โอ้ ไม่มา
มันไม่มีเครื่องมือวัด
อ่า เสมาอ่า
ถ้ามันมีมาตรวัดชัดๆนี่จบ
เออถูก
เฮ้ยเกินครึ่งนี่
อ่า
เฮ้ย ผิดอย่างนี้อ่า
เสมาพูดถูกว่าอะไรอ่ะเป็นมาตรวัดที่มันมันมันได้มาตรฐานที่จะว่า
มันไม่มีมาตรวัด ใช่ครับ
คนเดินเข้าคิวมาแล้วเนี่ยเจอมาตรวัดอันนี้แล้วเนี่ยถูกตัดสินด้วยความเป็นธรรม
ครับ ครับ
อืม
อ่า
ครับท่านอาจารย์จรัญบอกว่าคือเรื่องของถ้าจะเอาเป๊ะๆมันเป็นเรื่องของคดีอาญา
อืม ครับ
แต่ว่านี่เป็นคดีทางการเมือง
ครับ
เป็นประเด็นในทางการเมือง
ครับ
ถ้าอย่างนั้นถามอาจารย์พรชัยอดีตคณบดีคณะรัฐศาสตร์ว่าในทางรัฐศาสตร์เนี่ย มันก็ไม่ดีเหรอฮะอาจารย์ที่ที่ ที่ในทางการเมืองเรากรองเรากรองเอาคนที่ที่ที่ไม่ดีไม่ซื่อสัตย์สุจริตขึ้นมาเป็นผู้บริหาร
กลั่นกรอง
เป็น
ประเทศ
เป็นเป็นความเข้าใจผิดของคนบางคนก็แล้วกัน
ครับ
คนที่จะกรองมาตรฐานจริยธรรมเนี่ยของคนเนี่ยคือประชาชน
นั่นแหละครับอืม
อ่า
กรองตอนไหนฮะ
เอาเลือกตั้งไง
อ่า
อ่า
ใช่ครับ
อ่าธรรมนัสเขารู้กันทั่วไปแล้ว
ครับ
ใช่ไหมเรื่องนู้นเรื่องนี้ คนนู้นคนนี้ผมไม่เอ่ยชื่อแล้วกันเพราะมีลูกศิษย์ผมคนหนึ่ง
อ่า เรียกว่ารู้เบื้องหลังแล้ว
อ่าเขาเลือกว่าเขายังเลือก
อ่าแต่ก็ อืม
คุณต้องถือว่าประชาชนเขาไม่คิดว่าตรงนั้นเป็นมาตรฐานจริยธรรมอันสูงส่งที่คุณจะตัดเขาออกไป
อ๋อ ครับ
อืม
เข้าใจฮะ
อืม
เข้าใจฮะ
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่จะบอกว่ามาตรฐานจริยธรรมของคน คือวันที่คุณไปหย่อนบัตรเลือกตั้งอ่า ไม่ใช่
ใช่
คุณมาจากไหนมาไม่รู้เว้ย มาถึงตัดสินเลย แทนประชาชนทั้งหมดทั้งที่ประชาชนเขาเลือกมาแล้ว
ครับอืม
เพราะฉะนั้นคุณต้องให้เกียรติประชาชนว่าประชาชนเขาตัดสินมาแล้วว่าคนพวกนี้ เป็นสสได้เป็นรัฐมนตรีได้
ใช่ครับ
อืม
ถ้าทำอย่างอาจารย์ว่าเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญจะไม่มีงานทำนะครับ
อ่า อย่างนี้เอาโจรมาก็ได้นะอาจารย์ <laughs> เอาโจรมาเอาใครมาแล้วก็คนถ้าชาวบ้านเลือกก็มาเป็นได้หมดเหรอ
ถ้าชาวบ้านเลือก
คืออย่างนี้นี่เราพูดแค่มาตรฐานจริยธรรม
อืม
อ่า
ซึ่งที่เรากำลังพูดไม่มีมาตรฐานที่จะกำหนดได้
อืม
ใช่ครับ
แต่โจรนั้นเป็นกฎหมายอาญา
อ่าแจ้งโจรกฎหมายอาญาถ้าผิดนู่นผิดนี่นั่นก็อีกเรื่องหนึ่งมันมันมันคนละประเด็นกัน
อืม
อัน
นะครับ
อืม
นี้มันทางการเมือง
อ่า
เคารพเสียงส่วนใหญ่รับฟังเสียงส่วนน้อยอยู่ด้วยกันอย่างภราดรภาพ
ถูกต้องถูกต้องไอ้นี่เป็นเรื่องการเมืองอ่ะเป็นเรื่องการเมือง
อืม
ฉะนั้นเมื่อประชาชนเขานิ่นว่ามาแล้วถ้าเกิดมาเป็นแล้วแล้วไปไม่ได้คนเป็นนายกเขาก็เอาออกเอง
อืม
แล้วแม้กระทั่งเกิดเป็นความเฮงซวยมาถ้าเจ้าตัวสปิริตสูงก็โค้งแล้วก็ออกไปแต่ถ้าไม่โค้งคนเป็นนายกก็เอาออก
อืม อืม
ซึ่งประชาชนก็จะยอมรับนะ
อืม
แล้วนายกก็ไม่ได้มีความผิดด้วยนะ
ฮะ
คือพอไอ้นี่มันเอ้ยไม่ดีมาเจออะไรตอนหลังพฤติกรรมก็เอาออกไป
ครับ
แล้วก็ตั้งใหม่แต่ผลที่จะมาไล่ที่นายกกระทำความผิดเนี่ยก็ไม่มี
ครับ
ที่เสแมวพูดเนี่ยเป็นเรื่องต่างประเทศใช่ไหมฮะ
ครับ อันนี้มาตรฐานสากลต่างประเทศถ้าเราบอกว่าประเทศเราเนี่ยเป็นประชาธิปไตยนะแบบสากลนะ
ครับ ฮะ ครับ อาจารย์รัฐศาสตร์ฮะ
ครับ
อาจารย์ครับมีบ้างไหมฮะประเทศไทยอันนี้เมืองนอกฮะประเภทผิดแล้วก็โค้งกันออกกันไปเนี่ยฮะ
ยังไงนะ
อืม
ก็ถาม ลุงป้อมเลย
ว่า
สองสามวันเนี่ยท่านจะลาออกไหม
อันนั้นคือถ้าจะเอามาตรฐาน
อ่าอ่ามาตรฐานที่ที่เสมาพูดกัน
ขยุ่มเหรอขยุ่มขยุ่มหัวสื่อ
นี่ไงอ่า
เขาหยอกเขาหยอกกันเล่นไม่ใช่นะฮะอาจารย์มองไงฮะอาจารย์ดูคลิปเขาเปล่า
คืออย่างนี้ต่างประเทศเนี่ยแค่เอามือสะกิดแค่นี้
อ่าเป็นเรื่องแล้ว
สะกิดผู้หญิงอ่าเป็นเรื่องครับ
อืม อืมครับ
เขายุ้มยุ้มหัวคุ้นเคย
คือคืออย่างนี้ไอ้
หยุมหัวหยุม
มาตรฐานจริยธรรมเนี่ยมันอยู่จิตสำนึก
ใช่
ของผู้กระทำ
อืม
ตรงนี้สำคัญกว่าที่ใครจะไปตัดสินเขา
อืม
ก็แล้วถ้าเขาไม่มีจิตสำนึกมันก็ต้องมีคนมาตัดสินไหมล่ะอาจารย์
เสมาว่าไง
อ่าก็ตรงนี้ไง
อ่า
เพราะตรงนี้ที่จริงถ้าเป็นแบบสากลเนี่ยมันรู้ด้วยจิตสำนึก
อ่า
อืม
ถ้าไม่มีผู้ที่เหนือกว่าก็ว่าไปถ้าเป็นหัวหน้าพรรคพรรคคุณก็ต้องว่าไปสิ
อืม
ใช่
อืม
กติกาอะไรของพรรคคุณจะประชุมจะอะไรก็ว่าไปจะเปลี่ยนหัวหน้าหรืออะไรก็ไม่รู้ของคุณว่าไปแต่มาตรวัดเอาละไอ้ประเทศไทยนี่มันมีปัญหาอย่างน้อยนะถ้าจะชี้เรื่องจริยธรรมไอ้เรื่องซื่อสัตย์เป็นที่ประจักษ์นะโดยศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยที่จริงเสียงมันต้องเก้าศูนย์เลยนะทั้งสองเรื่องเลยนะ
ครับ อืมฮึ
อืมอืม
อันนี้ยังพอจะ พอพอรับในคุณลักษณะ
ห้าสี่ห้าสี่
ในคุณลักษณะของผู้เขาเรียกว่าตุลาการได้
อืม
ถ้าเป็นเก้าสิบอย่างเงี้ยโอเคแต่ถ้าประเภทไม่ใช่เก้าสิบเนี่ย
ห้าสิบ
เฮ้ยถือว่าอย่างนี้ไม่น่าจะแฟร์แต่จริงๆเนี่ยไอ้สิ่งที่เราพูดอ่ะถ้าเป็นประเทศประชาธิปไตยเจริญแล้วไม่ต้องมีอะไรเลย เพราะรับรองได้ชื่อที่เป็นรัฐมนตรีที่ผ่านมานะถ้าเป็นประเทศที่เจริญแล้วนะเขาไม่ตั้งมาอยู่แล้ว
อืม
เขาไม่ตั้งมาอยู่แล้ว
เขาไม่ตั้งเพราะระบบกลั่นกรองคัดเลือก
เพราะระบบการกรกับจิต
ตรวจสอบเขาเข้มข้น
กับจิตสำนึกเขาดีไงอ่ะใช่กระบวนการแล้วก็จิตสำนึกเขาดีและไอ้คนที่มีปัญหามันก็รู้ตัวเองนะ
อ่าอ่าอ่า อ่าฮะ
อ่า
อืม
มันก็ปลีกวิเวกไปนะเออมันไปอยู่กองหลังไม่อยู่กองหน้า
ครับ
คือคือ
ก็จิตสำนึกจริยธรรมของเขามันแข็งแรงไงฮะแต่ของไทยอ่ะมันด้านไงมันด้าน
อ่า นี่แข็งโป๊กเลย ครับ ตรงนี้ไอ้ความด้านเนี่ย
ชาวบ้านถึงต้องมานั่งทน
มันเลยต้องใช้วิวัฒนาการยาวหน่อย
อืม
ซ้ำซ้ำเนี่ยต้องประจานซ้ำอ่ะ
อืม
ต้องซ้ำหนักๆไอ้ความด้านมันต้องขัดกระดาษทรายต้องต้องขัด
ครับ
คือสิ่งที่เสแมวพูดเนี่ยท่านนายกเศรษฐาเนี่ยออกจากตำแหน่งเพราะคนคนเดียวนะ
นานหน่อยอ่า ครับ เออนั่นล่ะ
ถูกไหม
ใช่ใช่
เข้าใจไหม
ใช่ไหมเพราะคนคนเดียวนะห้าสี่อ่ะ
เพราะว่าห้าสี่ถ้าเปลี่ยนเป็นสี่ห้า ไม่ออก
อยู่เลย
อืม
เพราะฉะนั้นออกเพราะคนคนเดียวเท่านั้นเองและคนคนเดียวเนี่ยเราต้องคิดเฮ้ย คุณมีอำนาจถึงขนาดที่ให้นายกเนี่ยต้องออกตำแหน่งเลยนะ
อืม
และเวลาเข้าตำแหน่ง
เพราะฉะนั้นมันควรจะเก้าศูนย์อ่าอย่างนั้นอ่ะ
อ่านี่ไงฮะเอาละถ้าไม่มีอะไรพจมาตรวัดอะไรไม่รู้ก็ต้องกำหนดว่าถ้าจะชี้ประเด็นจริยธรรม
อ่าเก้าเก้าเก้าศูนย์ อ่า
ชี้ประเด็นซื่อสัตย์ประจักษ์เนี่ยเฮ้ยต้องเก้าศูนย์นะ
เพราะว่าศาลยังไม่ประจักษ์เลย
อ่า
เพราะอันเนี้ยถ้าเราไปเทียบเคียงกับถ้าในต่างประเทศนะครับเวลาเขาวินิจฉัยโดยมีลูกขุนน่ะ ถ้าเป็นเรื่องประหารเนี่ยนะ มาต้องเต็มคณะศูนย์เลยนะแต่พูดเก้าคนเนี่ยต้องเก้าศูนย์เลยประเภทมาแปดหนึ่งไอ้นั่นรอดเลยไม่ถูกประหารเลย
ต้องเอกฉันท์เท่านั้น อ่า
อืม
ถ้าเป็นเรื่องตายไงเพราะเป็นเรื่องตาย
อ่า
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นเรื่องจำคุกก็โอเคแต่ ห้าสี่อะไรก็ว่ากันไปอ่าเจ็ดสองอะไรก็ได้แต่ถ้าเป็นเรื่องประหารนี่
ถ้า ถ้าเห็นพ้องต้องกันทั้งหมด
อ่าใช่ครับมันพอเป็นน้ำหนักเชื่อได้ว่าเอาละเพราะว่าคนที่ถูกคัดมาเป็นลูกขุนก็มีกระบวนการที่กลั่นกรองที่เข้มข้นพอสมควร
มันถึงจะ อืม อืม จึงจะเรียกได้ว่าเป็นภาวะวิสัย
เออนั่นแหละครับใช่
คืออย่างนี้ผมขอเสริมนิดนึง
ครับ
เรื่องอะไรชี้เป็นชี้ตายคนเนี่ยไม่ควรใช้เสียงข้างมากธรรมดา
นี่ละ อ่าเนี่ยหลักของอาจารย์พูด
ควรใช้เสียงข้างมากที่จะบอกว่าสองในสามสามในสี่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
หรือ เก้าศูนย์ไปเลยเพราะใช้เสียงข้างมากธรรมดาเนี่ยมันมีความรู้สึกเรื่องสำคัญสำคัญเนี่ย
ใช่ครับ
มันจะทำให้ไอ้มาตรฐานในการพิจารณาเนี่ยมันเกิดปัญหาขึ้นมา
อืม
อยู่ในระหว่างต่อสู้คดีอ่าศาลต้นลงและ
ครับ ครับ
จำคุกแล้วต่อไปเนี่ย
ครับ ครับ
อ่าเป็นคดีกบฏซะด้วย
ครับ
คดีแรงไหมถือว่าแรงอย่างเงี้ย
อ่าใช่ครับ
เข้าข่ายมาตรฐานจริยธรรมไหม
ตัวนี้ไงความแรงและตอนนี้ถ้าไปดูบรรทัดฐานที่ผ่านมาในการที่ศาลรัฐธรรมนูญเพิ่งวินิจฉัยล่าสุดกรณีนายก เศรษฐามันเลยกลายเป็นล่อแหลมไปเลย
อืม
ทั้งๆที่ถ้าดูในกระบวนการแบบถ้าศาลยุติธรรมนะอาจมันถือว่าโอเคก็มีโอกาสรอดไง
อืม
ไม่เป็นปัญหาแต่พอไปเห็นคำวินิจฉัยที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
เดาใจไม่ออกเลย
คือคืออย่างนี้
เก้าคน
อย่างที่เซเวียพูดเนี่ย
ครับ อืม
คือเราต้องตั้งหลักให้ได้นะ
ครับ
อย่าพูดว่าคนทำผิดกฎหมายหรือไม่ทำผิดกฎ หมาย
ใช่ครับ
ถ้าเรายังยึดว่าคนทำผิดกฎหมาย
ใช่ครับ
อย่างเดียวที่ละเมิดมาตรฐานจริยธรรมมันไม่ใช่บางทีคนก็ไม่ทำผิดกฎหมายแต่สามารถสู้ต่อสู้ชนะได้อย่างเงี้ย
ครับ ใช่ครับ
นะ อาจจะ มีมาตรฐานจริยธรรมต่ำก็ได้
ใช่ครับ
เหมือนอย่าง บางท่านเนี่ย บางพรรคเนี่ย เป่านกหวีดอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
นะไปทำอะไรล่ะช่วงนั้นน่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นการกระทำช่วงนั้นมันมันมัน
มันใช่ไหม
มันใช่ไหม
นั่นแหละ
คุณไปทำอะไรล้มเลือกตั้งหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม
อ่ะอาจารย์ถ้ามีอีกท่านหนึ่ง
ครับ
เคยถูกศาลตัดสินต่างประเทศ จำคุก
ครับ
แล้วศาลรัฐธรรมนูญก็เคย ยกแหละเพราะว่าอยู่นอกราชอาณาจักร
ครับ
แล้วถ้ามาโหมดนี้ล่ะโหมดจริยธรรมเนี่ย เข้าไหม
คือ ตอนที่ตัดสินตอนนั้นคนละมาตรากัน
ครับ
ไอ้นั่นเป็นมาตราคุณสมบัติ
ครับ
ไอ้ตอนเนี้ย <laughs> มันมันอีกโหมดหนึ่งเลย
ฮะ
เรื่องเรื่องเรื่อง
จริยธรรมกับความซื่อสัตย์เป็นที่ประจักษ์
จริยธรรมมามันมันคนละโหมดไง เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็มีโอกาส
ใช่ครับ
อืม
เป็นไงพี่หมูทั้งสี่ท่าน
อืม
ครับ
มีโอกาส
อืม
ไม่ใช่มีโอกาสเข้าตำแหน่งนะมีโอกาสไม่เข้าตำแหน่งสูงมาก
อ่ามันต้องดูข้อหาด้วยไหมครับเวลาโดน
อืม
อ้าวสำคัญมากเลย
คดีเนี่ยก็คือเพราะว่าบางคดีอย่างเช่นท่านจรัญพูดเมื่อกี้เนี่ยก็คือว่า
ครับ
กรณีของคุณพิชิตชื่นบานเป็นเรื่องข้อหาทุจริต
ครับ
อืม
ใช่ครับหิ้วถุงขนมครับ
ก็คือติดสินบนศาลอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ก็เป็นเป็นมันเป็นเรื่องร้ายแรง
ครับ
อะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยคิดว่าเราต้องดูข้อหาไหมฮะเสแมวว่า
มาก
อืม
แบบบางท่านไม่ต้องเอ่ยชื่อไม่ต้องยกตัวอย่างแต่ไปยกตัวต่างไปต่างประเทศในกรณีเรื่องยาเสพติด
อืม
แล้วถ้าเกิดมีเขาเรียกว่าคอมพิวเตอร์ฟุตปรินท์กลับมาตามหลอกหลอนใส่ชุดสีส้ม ที่เข้าคุกอยู่ต่างประเทศเอาแค่ปกติอย่างเงี้ยภาพอย่างเงี้ยออกทีๆถามว่าวิญญูชนเนี่ยรับได้ไหม
อืม
อ่า
ว่ามีความเหมาะไหม
อืมวินยูชนภาวะวิสัย
นั่นล่ะเพราะว่าประชาชนพอเห็นภาพก็เฮ้ย แล้วคดีอ่ะโอ้คดีก็หนักหน่วง
อืม
อ้าว ชุดก็ชุดคือคน ถูก จำขังละ
อืม
อ่าอย่างเงี้ย
อาจารย์เราต้องมีความหวังฮะอาจารย์ต้องกำหนดคุณสมบัติคนที่จะมากอบกู้ครมนะฮะคุณสมบัติฮะคุณสมบัติ
คือ คุณสมบัติผู้ที่มากอบ
ที่ที่คิดว่าเข้ามาแล้วมันจะช่วยรัฐบาลช่วยประเทศชาติได้เอาคุณสมบัติที่อาจารย์คิดว่าเออคุณสมบัติแบบนี้มันน่าจะเข้ามา
ผมยังมองไม่เห็นเลยนะตอนนี้
หมายถึงที่อยู่ในที่เห็นเห็นหรือว่าต้อง import เข้ามา
คือ คืออย่างนี้ ที่อยู่ในระบบการเมืองเนี่ยผมยังมองไม่เห็นแต่ทีนี้เนี่ยระบบการเมืองของเราเป็นระบบปิด
อ๋อ
เราไม่สามารถรีครูทคนที่มีความสามารถที่มีการจัดการในเรื่องเศรษฐกิจเรื่องสังคมการเมืองที่อยู่นอกระบบการเมืองเข้ามาในการเมืองได้
อ่าฮะอ่าฮะ
เพราะระบบการเมืองเราเป็นระบบพรรคพวกระบบอุปถัมภ์ระบบโควต้าเพราะฉะนั้นคนดีไม่ได้เข้าอย่างเสแมวทำไมไม่ได้เป็น
โควต้า
อะไรรัฐมนตรีอ่ะ
โอ้ขอบคุณมากครับ
เข้าใจไหมคือคือคือเราเล่นการเมืองแบบเก้าอี้ดนตรีประโยชน์ใครลากกันไป
ครับ
แทงกันได้ทุกเมื่อทุกเวลาเพราะฉะนั้นคนดีเรามีเยอะในประเทศ เพราะฉะนั้นผมถึงถามไงว่าประเทศเราจะดีได้ไงในเมื่อเราจำกัดบุคลากรทางการเมืองไว้เพียงกลุ่มผู้เลือกตั้งชัยชนะเพื่อจะเป็นรัฐมนตรีเท่านั้นเอง คือคือคือมันต้องตัดไอ้ความรู้สึกส่วนตัวกับความรู้สึกที่ เอาจะเอาประเทศชาติไปข้างหน้าให้ได้ แต่ถ้าตราบใดที่ ไอ้พวกเฉลี่ยก็บอกอ่าเดี๋ยวนายกจะควบรัฐมนตรีกลาโหม พัง
จริงๆคนที่ปิดก็คือคนที่อยู่ในวงการเมืองนี่เองนะเพราะอย่างพรรคสมมุติว่าพรรคการเมืองใดๆที่ร่วมรัฐบาลกันอยู่ตอนนี้
ใช่
ครับ
เพื่อไทยภูมิใจไทยพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติเกิดว่ามีเสียงพอร่วมรัฐบาลแล้วก็ไปเอาครม.จากคนนอกมา
ครับ
แล้ว
ก็ได้เนี่ยใช่ไหมอาจารย์
แล้วตอนนี้นะ ฟังให้ดีๆแม่งปิดหนักขึ้น เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะอีกซีกมาไม่ได้
เอ้า
อืม
นึกออกไหมสมัยก่อนเนี่ยคุณอยู่สภา
ครับ
โอเค อีกวันหนึ่งคุณเป็นฝ่ายค้านวันหนึ่งคุณเป็นรัฐบาลแต่อีกซีกเนี่ยถูกตัดจากวงจรการเป็นรัฐบาลไปเลย
ครับ
อืม
นึกออกไหม คือพรรคประชาชน
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้อีกฝั่งนึงมันอาจจะมีคนมีฝีมือมีคนความสามารถมีความเก่งกล้าสามารถแต่ไม่มีโอกาสได้ใช้ความสามารถความเก่งกล้าในการมาบริหารราชการแผ่นดินเพราะมันถูกสกัดกั้นออกไปจากตัว
ครับ
อะไรในการที่จะมาอยู่อยู่อีกซีกของฝ่ายรัฐบาล